สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับครูพี่เมย์กับครูพี่อ้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลอง
ฝนหลากสี เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. น้ำมันพืช 2. สีผสมอาหาร 3. แก้วน้ำ 4. น้ำเปล่า เรามาทำการทดลองกันเลยครับ มากันเลย
อันดับแรกนะคะ เรามาเตรียมน้ำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเติมน้ำลงไปกันก่อนนะคะ
ว้า
เป็นน้ำเปล่า
ว
อันดับที่สองนะคะ เราจะเติมเป็นน้ำมันพืช
เราค่อยๆเติมลงไปนะครับ ว้าว น้องๆเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับพี่เมย์
จากที่เห็นนะคะ โดยชั้นแรกจะเป็นน้ำ ชั้นที่สองจะเป็นน้ำมันนะคะ ซึ่งน้ำกับน้ำมันนะคะ มันจะมีโมเลกุลที่ไม่เหมือนกันทำให้แยกตัวนะคะ
ว้าว ต่อไปเราทำอะไรครับ
ต่อมาเราจะมาทำฝนหลากสีของเรานะคะเด็กๆ ซึ่งเรามีสีผสมอาหารนะคะ
วันนี้เราเตรียมสีผสมอาหารมา2สี มีสีเขียวกับสีแดงครับ
ค่ะเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะครูพี่อ้ำเริ่มกันเลยค่ะ
ว้าว
สังเกตเห็นอะไรไหมคะ
เห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวลองมาลองหยดสีเขียวดูนะครับ
Deposit Photos Music.
นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สีผสมอาหารกับน้ำมันเกิดอะไรขึ้น เกิดการจับตัวกันเป็นก้อนกลมๆครับ เห็นไหม อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำฝนหลากสีกัน มันจะทำยังไงครับพี่เมย์
เราจะมาดูนะคะว่าเรามาดูกันก่อนว่า ตอนนี้นะคะน้ำของเรานะคะได้แยกเป็นชั้นไปแล้วนะคะ ซึ่งเม็ดฝนของเรานะคะ ก็จะอยู่ในชั้นของน้ำมันนั่นเองค่ะทำไงคะพี่ย่ำ
ถ้าเราอยากให้มันมาอยู่ในชั้นน้ำเราต้องทำการค่อยๆบีบตัวของแก้วนะครับลองเบาๆ
สังเกตเห็นอะไรไหมคะ
เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมอู้สวยมากเลย
หลังจากที่หยดน้ำของเรานะคะ ได้ผ่านชั้นของน้ำมันไปแล้ว มันจะเป็นการรวมตัวของน้ำซึ่งจะทำให้เป็นสายฝนนะคะ ดูนะคะ เด็กๆ
สวยไหมครับ สวยมากๆเลยตบมือ
Deposit Photos Music.
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองไปแล้วเมื่อกี้ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่า พอเรานำสีผสมอาหารหยดลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำมันอยู่ด้านบน เมื่อสีผสมอาหารเจอกับน้ำมัน สีผสมอาหารจะจับตัวกันเป็นก้อนวงกลม เนื่องจากสีผสมอาหารไม่สามารถละลายในน้ำมันได้ แต่เมื่อสีผสมอาหารตกมาที่ผิวของน้ำก็จะเกิดการแตกตัวคล้ายๆกับเม็ดฝนเลยนะครับ
Deposit Photos Music.